อ่ะสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ก็มากิน ส้มบักม่วงน้อยนะครับ บ่เว้าหลายนะครับ หยุมเลยนะครับ พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ไป บ่ให้เห็นหน้านะครับให้เห็นแต่แนวกิน เล่นลูกไส้นะครับนี่ เก็ดแขวแล้ว สวง มาเด้อพี่น้องเด้อ ม่วงน้อยนะครับ <coughs> สวง นอนนอนนอนเดี๋ยวใส่นอนซะอย่ามายุ่งกับพอ พอสิกินตำมะม่วง อย่ามาอย่ามาเด้
ยังง่วงอยู่เหรอ หืม หนูยังง่วงอยู่เหรอลูก
เบิ่งเบิ่งพอเพิ่นกินติล่ะ
อืม ระวังพัดลมนะพ่อ
นั่งลงนั่งลง เรากินส้มตำก่อน มาส้นนี่ได้บักพริกได้นี่ <laughs> ไงเร็วเร็วเร็วพริกสิความได้บักพริกแล้ว <laughs> เร็วเร็ว นานพอว่าแล้วตัวเอาสำหรับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ